อ่ะครับสวัสดีครับนี่เจช่างแมวครับวันนี้ก็ พาดูบ่อ กบบ่ออึ่งครับพอดีฝนตกหนักนะครับ ที่ทำไว้นะครับดูว่าเป็นไงบ้าง ที่ ตำบลภูเงินกัน อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับวันนี้ฝนเพิ่งหยุดนะครับ เมื่อหัวค่ำแมลงมาเก็บแทบไม่ทัน แมลงกำลังมานะครับ ที่แมงกินุน ช่างแมวจะมาดูว่าอึ่งช่างแมวนี่จะ ยังอยู่ไหมนะครับ อ๋อนี่ อึ่งยางเริ่มปีนป่ายนะครับเนี่ยอึ่งเผาเริ่มออกแล้ว ฝนตกหนักนะครับ อึ่งเผาเริ่มออกมาตรงนี้ หนึ่งตัวสองตัว อึ่งยางเริ่มปีนป่ายนะครับ อ่ะมาดูกันว่าจะรอดไหม ทางนี้ก็น่าจะเต็ม ไม่รู้จะยังอยู่ไหมนะครับอ๋อยังอยู่อยู่นะ จะกระจายอยู่ดูตัวนี้จะปีนกัน มีตัวไหนปีนป่ายบ้าง เห็นอึ่งเผามาละสองตัว มาดูอ่ะตัวนี้ตัวอึ่งยาง ตกหนักนะครับเนี่ยน้ำนองเลยไหล ไหลเลยละอันนี้ก็อึ่งยาง ฟ้า แลบหน่อย ตรงนี้ก็อึ่งยาง พยายามปีนป่ายนะครับแต่ช่างแมวดูแล้วไม่น่าจะขึ้นได้ขึ้นมาตรงนี้ก็จะลื่นนะครับ ตรงที่ขัดมันเนี่ย ถ้าไม่ขัดมันนี่ไปหมดแล้วนะครับ นี่อึ่งยาง ฝารองนะครับสอบเลย ที่ฝนตกหนักเลยนะครับ อืม ยังยังยัง กำลังดูว่าจะปีนนะฮะนะ ดูซิว่าจะมีตัวไหนปีนได้ อ่านี่อึ่งเผาออกมาอีกแล้ว นี่อึ่งเผาอีกหนึ่งตัวนะครับ ฝนตกหนักอึ่งเผาถึงจะออกนะครับ ตกปล่อยๆนี่อึ่งยางจะออกก่อน ดูฝั่งนี้ ตอนนี้จะมีกบกับอึ่งยางนะครับโหอิ่มแล้วนะ ท้องตัวเบิ่มเลยนะ จากตัวเล็กๆนะครับก็มีอึ่งเผาออกมาบางส่วน มันก็มีแต่อึ่งยางออกมา ดูว่าตัวไหนปีนป่ายเอาตอนนั้นปีนป่ายหล่นไปแล้วจะดูตอนที่เขาปีนป่ายนะครับ ดูว่า ไม่ไม่น่าจะขึ้นได้นะขึ้นมาดูนะ ตอนหัว ฝนตกแรงๆก็ปีนป่ายอยู่นะครับ พอปีนป่ายแล้วก็หล่นลงนะครับตัวนี้พอมา เจอพื้นขัดมันก็หล่นลงนะครับ ตอนนี้น่าจะหยุดปีนแล้วมั้ง น่าจะผ่านนะครับไอ้ที่ขัดมันช่างแมว น่าจะรอดน่าจะรอด รอดูอีกทีจะปีนไหม จะดูตอนนี้เขาปีนนะครับ เดินมาหาไฟหรือเปล่า น่าจะเดินมาหาแสงไฟนะครับ มันก็จะมุดดินแล้ว เดินมาหาไฟแสงไฟมากกว่านะครับ ไม่ยอมปีนไหม อึ่งเผาเห็นแค่สามตัวเอง ปืนไม่ออกมาวะ หลายตัวอยู่นะแต่ออกมาแค่สามตัว แต่อย่างน้อยก็ยังเห็นอึ่งอึ่งเผาออกมาบ้าง แมลงนี่เก็บไม่ทันเลย ฝนมาเลยนะครับตอนหัวค่ำเนี่ย ใช่ไหมจะลองจับอย่างนี้ก็ได้ จับให้เขาปีนแล้วกันเอาลองให้ปีน ให้ปีนก็จะหล่นนะครับเดี๋ยว ตรงนี้ปีนตรงนี้ได้นะครับ เอาเลยเอาช่วยจับเลยนะครับเอาขึ้นมาครับ แล้วมันจะไล่ตูดขึ้นมานะครับดัน ดันขึ้นดันขึ้นนะครับอ่าแล้วก็จะหล่นนะครับพอมา เจอพื้นขัดมันเนี่ยก็จะหล่น เดี๋ยวให้ดูอีกทีนะครับ ตรงนี้ปีนได้ ตรงที่ไม่ได้ขัดมันปีนได้นะครับ แต่พอมาเจอตรงขัดมันจะปีนไม่ได้ ถอยเองได้ด้วยนะครับ ถอยลงล่างได้ด้วย ไปด้านข้างได้ โอเค ตรงนี้ อึ่งยางนี่อ้วนเลยครับ นี่นะครับอ้วนทุกตัว นะครับขอบอก กินแมลงตอนหัวค่ำนะครับ ตัวเบลิ่มเลย นี่ ตอนนี้อ่าอึ่งเผาจะลงน้ำนะครับ เดี๋ยว จะวางไข่หรือเปล่านะไม่แน่ใจอึ่งเผา โอเคเดี๋ยวเปิดไฟให้ กบก็จะลงนะครับกบ กบก็จะมาลงน้ำอีก ตัวนี้ก็จะไปเหมือนกันไปหาน้ำนะครับ โอเค ก็สรุปไอ้ที่ ทำไว้ก็ใช้ได้นะครับ มีลองตอนฝนตกแรกๆนะครับ ปีนป่าย ก็ถ่ายให้ดูเพื่อความมั่นใจนะครับ ก็พื้นที่ขัดมันที่ทำไว้ก็ปรากฏว่าใช้ได้นะครับ ยังไงก็ช่วยกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แมวในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อไปครับ สวัสดีครับ สู้ๆครับ ขอบคุณครับที่รับชมงาน ถ่ายทำ ถ่ายให้ดูจากของจริงนะครับ ช่างแมวก็ทดลองเหมือนกันนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนะครับ นี่ นี่อึ่งเผา เหลือแค่สามตัว หนึ่งตัวนะครับ ก็หวังว่าจะวางไข่ หรือยังไง ก็แล้วแต่เขานะครับ ฝนเพิ่งตกหยุดไปนะครับ ตกหนักมากนะครับ วันนี้ ตอนหัวค่ำแมลงออกเต็มเลย อ่ะแมงเม่าเริ่มมาแล้ว